นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 10 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 1 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาสอโบฤษีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ชกเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาดอบดักขอฐานนบโททอพุทธเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลข1เลข9และเลข2 Mindset วันนี้ <coughs> ปราชญ์สอนไว้ว่าไม่มีคำพูดใคร ที่จะทำร้ายเรานอกจากความคิดในแง่ร้ายที่จะคอยทำร้ายตัวของเราเองคิดลบ จิตตกเหมือนมีนรกที่เราเก็บไว้ในใจขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ